สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มี กิจกรรมใหม่นะคะ เป็น กิจกรรมแจกของฟรีนะคะ
เว็บ Nooker Zone รับเติมเพชรเพียงใช้ UID และมีรหัส Free Fire ขายในราคาถูก สนใจเข้าลิงก์เพจใต้คลิปได้เลย Nooker Zone จดทะเบียนการค้าแล้ว
กิจกรรมตัวนี้เลยนะคะ มาตั้งแต่วันที่ 5 นะถึงวันที่ 7 นะคะ ทุกคนใครที่ยัง ไม่ทำก็ รีบไปเล่นกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะคะ นี่เห็นไหมเล่นกับเพื่อน1เกมนะคะ ก็จะรับไปเลยในส่วนของชุดนี้นะคะ เป็นแพ็คสุดหล่อสัตว์น้ำนะคะ ทุกคนเห็นไหมมีรองเท้ากินขาเลยนะทุกคน ดู ก็จะมีทั้งหมด5ส่วน เอ้ย3 4 6ส่วนนะคะ มีเสื้อนะคะ เสื้อโคตรจะเท่อะบอกเลย ดูดิ เสื้อกางเกงรองเท้านะคะ แว่นตา แล้วก็ทรงผมนี้ยังหล่อ แล้วก็ลาย paint นะคะ ชุดนี้มันไม่เหมือนชุดฟรีเลยทุกคน ชุดนี้มันสวยเกิน จริงๆเขาจะเอามาขายก็ได้นะ แต่ว่าเขามาแจกนะคะ เล่น1เกมเท่านั้นนะกับเพื่อนนะคะ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะคะ เราทำคลิปบอกเผื่อแบบว่าบางคนไม่รู้นะคะทุกคน โอ้โห แล้วรับทีละส่วนเนี่ยนะ ทรงผมนะ ลายเพ้นท์นะคะ โอเค ชุด ใครที่มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ เผื่อบางคนแบบว่าลืมไง แบบไม่ได้เข้าเกมไม่รู้ว่ามีแจกอะไรอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของเซตนี้นะ สวยเลยอะ แล้วก็จะมี อะไรอีกไหม อันนี้ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะทุกคน นี่ผลิตคิดตันนะทุกคน นี่ แต่เราแลกไปหมดแล้วนะ นี่ แล้วก็ไอตัวที่มันเป็น อะไรนะ เราน่าจะรับหมดแล้วนะทุกคน มีอันนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 15 นะคะ ก็คือเล่น ตามนี้เลย เล่น 4-4 นะ 5 เกมนะคะ ก็จะรับได้เลยก็คือ จะมีกระทะตัวนี้นะคะ หรือ ไอโทเค็นปืนฉีดน้ำ5 อันนะคะ แต่แนะนำเป็นกระทะถ้ายังไม่มีนะ ถ้ายังไม่มีก็แนะนำเป็นกระทะนะคะ แล้วก็มีไอวอลตัวนี้นะ อันนี้ก็คือเล่น 10 เกมนะคะ อันนี้ 20 เกม 20 เกมก็คือรับไปเลยนะคะ สกินปืนถาวรนั่นเอง แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือ ไม่ใช่นี้ ไอที่มันเป็น airboard อะทุกคนเนี่ย อันเนี้ย ล็อกอินนะคะ ให้ครบ น่าจะ 9 วันนะ อย่าลืมไปล็อกอินให้ครบ 9 วันนะ ใครที่แบบว่าไม่ค่อยได้เข้าเกมก็อย่าลืมเข้าไปรับกันด้วยนะ ช่วงนี้ของแจกเยอะนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็มาสั้นๆละกันเนอะถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย